สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ FC ทุกท่านครับ สวัสดีไปยัง FC แดนไกลด้วยนะครับ อยู่กับช่องพลายศิริมงคล พลายโค้กครับนี่ มาชมบรรยากาศเต็มรูปแบบอีกครั้งนะครับ ในวิถีชีวิตคนช้างป่า ที่พึ่งพาและผูกพันนะครับนี่ กับวิถีชีวิตอีกอย่างหนึ่งครับนี่ ให้เวลาทำมาหากินนะครับนี่ สองแรงแข่งขันครับ ตัวใหญ่ อีกแรงหนึ่งที่ช่วยบังคับนะครับนี่ วิถีชีวิต ปลาครับ ปลาเนอะ เยอะครับ อยู่ในพุ่มไม้นะครับนี่ เราต้องให้เขาช่วยไล่นะครับนี่ ปลาอยู่ในพุ่มไม้นะครับ อะไร ดูครับ หอบเสบียงมาด้วยนะครับ ปลาเยอะนะครับนี่ ปลาเยอะแต่รกมากนะครับนี่ ปลาอยู่ในอุ้มไม้นะครับนี่ อะไร นู่นมองเราอยู่ ตะข่ายเราใส่อยู่ฝั่งนู้นครับนี่ ไม่รู้จะมีผลงานหรือเปล่านะครับ เอ้ย แล้ว ปลาเขาก็อยู่อาศัยในพุ่มไม้นี่นะครับนี่ ปลาเยอะนะครับนี่ มันเป็นวัฏจักรของชีวิตนะครับนี่ หาอยู่หากิน ชีวิตแบบเพียงพอและพอเพียงนะครับ อะไร ดู โอ้ ไม่ว่าแล้วครับ ดูท้องสิครับ เฮ้ย เนาะ เฮ้ย เย้ เนาะ เฮ้ย ไม่ว่า เฮ้ย หัวมือ เฮ้ย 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 โอ้ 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 เฮ้ย โอ้ย มาดิ เฮ้ย น้ำไม่เยอะนะครับนี่ เฮ้ย ไป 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 เฮ้ย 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 โอ้ย นะ ไป ไหลไปเรื่อยๆ นะครับ ต้อนปลา ต้อนปลาเข้ามุมนะครับนี่ มันจะเข้าให้หรือเปล่านะครับ เฮ้ย เย้ เฮ้ย แม่วาดไม่สนใจเลยครับนี่ แม่วาดไม่ช่วยเลย แม่วาดนี่ เฮ้ย เอา หัวลง หัวลง นอนก่อน หัวลง เย็บ หัวลง หลับลง เย็บลง เย็บไหม เย็บลง เหยียบ เหยียบ โอ้ย โคลนเพียบเลยครับ เล่นโคลนสิครับนี่ โอ้ เหยียบลงไหม เฮีย วาด โถลง วาด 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 เหยียบลง โอ้ มื่น มื่น เหยียบลงไหม เฮีย เฮีย หูวาด ไหม เหยียบ อีเราเนี่ยก่อนนี่ฮะ ฮะ เหยียบลงไหม เหยียบอะ เหยียบลง เหยียบลง เหยียบไหม เหยียบลงไหม เหยียบ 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 ดู ดูท้องตุ๊บป่องเลยครับ นี่ครับ วิถีชีวิตที่พึ่งพาอาศัยซึ่งกันเลยครับนี่ วัฏจักรของชีวิตครับนี่ การดำเนินชีวิต เฮ้ย เฮ้ย ไหน ไหน นี่ครับ น้ำที่ไหลมาจากแม่น้ำมูลนะครับนี่ เข้ามานี้ ไหลเข้ามา มันก็จะสุดบริเวณนี้นะครับนี่ น้ำไม่ลึกนะครับนี่ ประมาณหน้าอกนะครับ หน้าอก เฮ้ย ไหล โอ้ เฮ้ย ไหน ไหน เฮ้ย กินเยอะไม่ค่อยเดินนะครับนี่ เฮ้ย ไม่ค่อยเดิน เฮ้ย โอ้ แม่วาดไม่สนใจเลย เฮ้ย ต้อนปลาหน่อย เฮ้ย พอได้กับข้าว เฮ้ย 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 เนาะ เฮ้ย เติมน้ำมันตราเต่าสิครับนี่ เฮ้ย ฮะ เฮ้ย ไอ้ เฮ้ย ไหน เฮ้ย เฮ้ย ปลาส่วนมากจะอยู่ด้านในนะครับนี่ อาศัยพุ่มไม้ การหลบหลีกเอาตัวรอดชีวิตรอดนะครับนี่ เฮ้ย โอ้ พุ่มไม้นะครับ เฮ้ย เฮ้ย ปลาเยอะนะครับนี่ เพราะมีที่พึ่งพาอาศัยนะครับ มีที่หลบหลีกเป็นพุ่มไม้นะครับ เยอะ เฮ้ย อะไร เฮ้ย เฮ้ย เออ เฮ้ย ไหน ไหน เฮ้ย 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 ไหน ว่าดู โอ้ ว่าดู โอ้ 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 ว่าดู ว่าดู โอ้ ว่าดู โอ้ ตื่นเต้นในบ้าน โอ้ ว่าดู โอ้ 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 นี่นะครับ ตาข่ายเราอยู่บริเวณนี้นะครับนี่ อ้อมพุ่มไม้มานี่เป็นรูปวงรีนะครับ เฮ้ย โอ้ โห เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เฮ้ย เฮ้ย มาดู โอ้ โอ้ เฮ้ย ทำไมมิดอึมครึมนี่ครับนี่ เฮ้ย ไม่มีปลากระโดดเลย เฮ้ย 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 โอ้ย ว่าตัว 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 ไหม ตัวมา ไหม ตัว โอ้ย เฮ้ย โอ้ เฮ้ย มันจะมีได้ตัวไหมนี่วาด วาดนะ เฮ้ย ไม่เห็นปลากระโดดเลยนะครับนี่ เฮ้ย เฮ้ย แต่ปลาเยอะนะครับนี่ ปลาเยอะ เฮ้ย แต่ไม่รู้ว่าจะติดให้หรือเปล่า เฮ้ย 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 เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ไม่รู้ผลงานเป็นยังไงครับนี่ เอามาผูกไว้ก่อน รางวัลมีให้นะครับนี่ อ้อยหวานๆ เราไม่ให้กินเยอะครับช่วงกลางวัน ร้อน อากาศร้อนครับ กินพอประมาณครับ เราต้องรู้จักบันยะบันยังครับนี่ มีเยอะให้กินเยอะไม่ได้ เพราะอ้อยจะร้อนในครับช่วงกลางวัน เจออากาศร้อนๆ ยิ่งแล้วใหญ่เลยครับนี่ ดูครับ อ้วนท้วมสมบูรณ์ครับ แม่เอฟซี ดูแม่วาดของเรา นี่นะครับ วิถีชีวิตที่อาศัยซึ่งกันและกันดูอย่างแท้จริงครับนี่ อย่างถ่องแท้ อย่าง นี่นะครับ ดูบั้นท้ายครับ ช่วงนี้ ธรรมชาติบำบัด ดูครับบั้นท้าย ดูแม่วาดของเราครับ แม่วาด ดูพี่ใหญ่เรา พี่ใหญ่ก็เริ่มขึ้นตัวแล้วนะครับนี่ เริ่มสมบูรณ์แล้วพี่ใหญ่เรา อยู่กับธรรมชาติพี่ใหญ่ช่วงนี้ พักผ่อนอย่างสบายนะครับ พี่ใหญ่เรา ไม่มีปัญหานะครับ ให้พลายโค้กกับน้องขนุนครับ ทำหน้าที่แทน พี่ใหญ่บอกว่าพักผ่อน ช่วงนี้พักผ่อนครับนี่ นี่นะครับ วิถีชีวิต ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่เป็นกำลังแรงใจให้กับครอบครัวช้างของเรานะครับ นี่ นี่อากาศร้อนๆ วันร้อนมากครับวันนี้นี่ สุดยอดเลย ขนาดเดินนี่ยังแบบ ไม่อยากจะบรรยายนะครับ การทำงานอยู่กับแดด แต่เราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ที่เราต้องเผชิญ เพราะเราอยู่กับแดดประจำ เราต้องรู้เวลา รู้จังหวะ ต้องรู้จักวิธีนะครับ นี่ นู่นเจ๊เราไปแล้ว ไปเล่นน้ำแล้ว เจ๊เราช่วงนี้ถ่ายท้องนะครับนี่ กินดิน ถ่ายท้องนะครับนี่ แพ้ท้องครับ ช่วงนี้แพ้ท้อง ท้องแม่นี้ครับนี่ ท้องขี้จะเหลวนะครับนี่ ถอย อยู่นั่นแหละ ถอย ดูถอย จะมาทำไม มันร้อน มันร้อน พรทิพย์ ช่วงนี้ครบ เดือนนี้ก็ครบขวบหนึ่งครับ 12 เดือนแล้ว ปีหนึ่ง นางจะถ่ายท้องนะครับนี่ โอ้ย อยู่ข้างหลังมีน้ำนะครับนี่ ถอย มีร่มให้หลบนะครับนี่ ถอย ดูถอย ถอย ถอย ด้านหลังจะเป็นแอ่งน้ำนะครับ น้ำสบาย ถอย ไม่มีปัญหา ช่วงจังหวะเขาจะกินดินถ่ายท้องนะครับนี่ เขาจะรู้ระบบร่างกายของเขา ไม่มีอะไรจะรู้ดีไปกว่าธรรมชาตินะครับ ช้างป่าเขายังอยู่ได้ เราก็เรียนรู้วิธีจากช้างป่าอีกครั้งหนึ่ง เรียนรู้วิถีเทียนิดเทียหน่อยนะครับนี่ เรียนรู้กัน ทำไมเราถึงชอบเอาช้างมาอยู่กับธรรมชาตินะครับนี่ เพราะช้างเขาจะรู้การอยู่การกิน การรักษาในระบบภายในของเขานะครับนี่ ในช่วงจังหวะ จะมีสมุนไพรตามป่าที่ช่วยรักษาได้นะครับนี่ บางทีก็ใช้ยาแผนปัจจุบันกับแผนโบราณควบคู่กันไปนะครับนี่ วิถีชีวิตที่สืบทอดมาอย่างยาวนานนะครับนี่ การพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน คนช้างป่าที่พึ่งพาและผูกพันมาอย่างยาวนานนะครับนี่ โอ้ ร้อนเดินมากไม่ไหวนะครับนี่ นี่นะครับวิถีชีวิต ขอบคุณ FC ทุกท่าน ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่มอบให้กับครอบครัวช้างเรานะครับนี่ ขอพระครูประกำปกปักรักษาครอบครัว FC ทุกท่านนะครับ คิดหวังสิ่งใดก็ขอสมหวังดังปรารถนา บุญกุศลเกื้อหนุนหนุนนำนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ หาอยู่หากินกันครับ